สมุนไพรแก้ต๋าอักเสบ ต๋าแดง ต๋าบวม แก้เจ็บต๋า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้ช่องสมุนไพรพาคุณผู้ชมมารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งตี้เป๋นสมุนไพรทางยา หรือว่าบางท่านก็จะฮ้องว่าเป๋นพืชตระกูลหญ้าเจ้า แต่มีสรรพคุณเป๋นยาชั้นเยี่ยมเลย นั่นก็คือบานไม่รู้โรยป่า ดอกเปิ้นตึงเหมือนบานไม่รู้โรยบ้านของเฮาเนาะ เนี่ยเจ้า โอ้ย น่าฮักน่าจังน้อยตะมุตะมิเนาะ วันนี้นั้นพัดมีสูตรเด็ดๆ มาบอกคุณผู้ชมเจ้า เกี่ยวกับเรื่องต๋า บ่ว่าท่านใดจะเป๋นต๋าแดง ต๋าบวม ต๋าอักเสบ หรือว่าต๋าเจ็บต่างๆ นะเจ้า แก้อาก๋านต๋าเจ็บเนาะ วันนี้บานไม่รู้โรยป่าช่วยท่านได้เจ้า เฮาจะเก็บเฉพาะดอกของเปิ้นเจ้า เนี่ย เด็ดไปเลยแบบนี้ ดอกแบบนี้เน่อ เก็บไปนักๆ เลยเจ้า จากนั้นก็ล้างน้ำหื้อสะอาด ตากหื้อแห้งสนิทเลยเจ้า สองสามแดดนี่แห้งสนิทเลย แล้วก็เอาไปต้ม 10 ถึง 15 ดอกต่อน้ำ 1 ลิตรเจ้า ต้มหื้อเดือดเลย 10 นาทีเน่อ แล้วก็ดื่มครั้งละหนึ่งแก้วเจ้า ดื่มต๋อนอุ่นๆ หรือว่าดื่มต๋อนเย็นก็ได้เนาะ แต่ต้องดื่มหลังอาหารเจ้า เช้า ก๋างวัน เย็น ดื่มแบบนี้ติดต่อกั๋น 2 ถึง 3 วัน อาก๋านต่างๆ ตี้เกี่ยวกับต๋าจะทุเลาเบาบางและหายไปเลยเจ้า โดยก๋านใช้สมุนไพรบานไม่รู้โรยป่าเนี่ยเจ้า จ้วยเรื่องอาก๋านต๋าได้แทบทุกชนิดเลยเจ้า